สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับทิฟฟานี่นะครับ โอ้โห สวยระดับนี้ แต่ผมขอแนะนำตัวเองก่อน ผมชื่อบีม af10 นะครับวันนี้ก็มาตัดผมที่ร้านฟีนิกซ์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ดูแลทั้งทรงผมให้แล้วก็เหมือนดัดลอนให้ด้วยครับ ดูสิ นี่ระเบิดไปเลย
นี่สวยเลยสวยเลยเนาะ
ด้านข้างด้านข้างนี่ด้านข้างครับผม
เอออันนี้พี่จีจี้จีจี้มา present หน่อยเร็ว
พี่จีจี้เป็นคนตัดให้นะครับ
มาดูมาดูอ่ะ
นะครับ
มาค่ะ
แล้วก็ทำลอนให้ด้วยเนาะ
ใช่ดัดเพิ่ม volume ให้กับน้อง
ทำรอน
ครับผม
เนาะ โอเคค่ะเดี๋ยว ทิฟฟานี่ไปก่อนนะคะแล้วก็เรียนเชิญแล้วลูกเรียนเชิญเลยวันที่20อะไร 29
เดี๋ยว ใช่ครับ แล้วก็วันที่ 29 นะครับ
พฤศจิกา
ใช่ครับก็ถ้า ยังไม่กล้ารับปากถ้าสมมติว่างครับ
เออ
แล้วก็ขอคิวได้มาแน่นอนครับผมแล้วมาเจอกันนะครับ
ก็มา ค่ะ โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ